ดูข่าวบัตรคนจนกดติดตามช่อง satangmedia ช่อง satangmedia ช่องข่าวสวัสดิการแห่งรัฐของคนไทย
มีคุณผู้ชมหลายคนขอมานะครับบอกว่าให้สตางค์เนี่ยทำคลิปย้ำเตือนด้วยว่าเงินเข้าบัตรคนจนวันไหนบ้างเพราะบางทีเนี่ยจำไม่เก่งนะฮะอ่ะจะบอกว่าสัปดาห์นี้นะครับบัตรคนจนปังมากเงินจะเข้าสองวันติดวันที่สิบแปดและสิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับซึ่งเงินครั้งนี้เนี่ยจะมีทั้งเงินสดที่กดมาใช้ได้กับเงินที่ต้องใช้รูดบัตรนะคุณจะได้เท่าไหร่นั้นมาดูกันครับหากคุณติดตามข่าวสารการแจกเงินและสิทธิสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินและสิทธิสวัสดิการก่อนจากช่อง satangmedia นะครับล่าสุดนี้นะครับพรุ่งนี้สิบแปดกุมภาพันธ์นะครับสตางค์จะถามคุณผู้ชมว่าใครที่ลงทะเบียนนะครับใช้น้ำประปาฟรีแล้วก็ใช้ไฟฟ้าฟรีของบัตรคนจนเนี่ยเงินคุณเข้าล่าสุดเนี่ยงวดที่เท่าไหร่นะครับคอมเมนต์มาได้เพราะมีบางกลุ่มเนี่ยที่ได้เงินแล้วบางกลุ่มเนี่ยยังไม่ได้เงินเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใครนะครับที่ใช้น้ำประปานะครับได้ฟรีเนี่ยคือไม่เกินหนึ่งร้อยบาทคุณจ่ายต้นเดือนไปเท่าไหร่กลางเดือนคุณก็ได้รับมาเท่านั้นเป็นเงินสดกดออกจากบัตรคนจนส่วนค่าไฟฟ้านะครับให้โควต้ามากสุดไม่เกินสองร้อยสามสิบบาทคุณจ่ายเท่าไหร่นะครับก็ได้คืนเท่านั้นภายในสองร้อยสามสิบบาทแต่ถ้าสองกลุ่มนี้ทั้งประปาและไฟฟ้าเนี่ยถ้าได้ใช้ฟรีนะครับมากสุดก็คือสามร้อยสามสิบบาทนี่คือเต็มเพดานแล้วนะครับซึ่งเป็นเงินสดที่หลายคนเนี่ยกำลังตามอยู่นะครับมีส่วนน้อยมากที่ได้เงินนะครับใครที่ได้เงินแล้วอย่างที่บอกไปคอมเมนต์มาใต้ล่างด้วยว่าได้เงินล่าสุดงวดไหนเพราะรัฐบาลประกาศอยู่ว่าเงินกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มไฟฟ้าฟรีแล้วก็น้ำประปาฟรีเนี่ยกำลังจะตามโอนให้นะคะพรุ่งนี้คุณผู้ชมก็ลองไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับแล้วก็นำบัตรคนจนเนี่ยไปกดได้ที่ตู้กรุงไทยนะครับว่าเงินเข้าหรือยังนะครับแล้วก็ไปเช็คออกมาเนาะต่อมาวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับเงินเข้าในส่วนของเราชนะนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เป็นเงินงวดที่สามของเราชนะเข้าใครที่ได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าพรุ่งนี้ก็ได้หกร้อยเจ็ดสิบห้าใครที่ได้เจ็ดร้อยพรุ่งนี้ก็ได้เจ็ดร้อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่เงินสดนะครับเป็นเงินรูดซื้อของได้อย่างเดียวดังนั้นแล้วพี่น้องบัตรคนจนเนี่ยถ้าใครนะครับได้รับทั้งสองสิทธิ์คุณก็จะได้รับเงินสองวันติดกันเลยทีเดียวทั้งสิบแปด สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับถ้าอาทิตย์หน้ามีเงินอะไรเข้าอีกนะครับสตางค์จะทำคลิปแจ้งเตือนนะเพราะหลายคนบอกว่าจำไม่หมดมันเยอะเหลือเกินนะครับก็จะอยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ชมตรงนี้แล้วกันถ้าคุณไม่อยากพลาดข่าวสารการแจกเงินแล้วก็สิทธิสวัสดิการต่างๆอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งก่อนรู้ข่าวก่อนมีโอกาสเข้าถึงข้อมูลและแหล่งเงินของรัฐบาลก่อนจากรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ